คำเตือน คำเตือน อายุไม่ถึง สิบแปด ปีกดออกนะคะ อายุถึงค่อยแวะมาใหม่นะ สวัสดีค่ะทุกคนนี้เรามากับค่าย Joker Game บี แซด นั่นเองนะคะ นี่เราเล่นเกมโรม่าเลย แล้วก็เล่นโหมด High Roller นั่นเองนะคะ นี่ อ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ bet High Roller นะคะจะสามารถ bet ได้สูงๆนะคะ โหมด High Roller นั่นเอง แบบเดิมนะคะ แล้วก็ติ๊ก Turbo Mode นะคะ แล้วก็เล่น spin ไปเลยนะคะดู bet ร้อยห้าสิบเลยนะทุกคน combo ที่หนึ่งเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ นี่จังหวะนี้ ฮึบ มาอีก นี่มาอีกแล้วค่ะ อึบ ฮึบมาอีก นี่ โอ้ยังต่อเนื่องนะคะ อืม ก็อาจจะมีค้างบ้างนะคะ นี่คือความแบบ ก็เพราะว่าคนเล่นเยอะนะคะ นี่ทุกทุกคนค่ะสูตรสแกนสล็อตนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ยังแจกแบบเดิมนะคะ นี่พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ ว่าอยากได้นะคะ อยากได้มากๆ อยากได้จริง อยากได้อ่าสูตรสแกนสล็อตประมาณนี้นะคะ พิมพ์กันเข้ามาเลยนะ เราจะแจกนะคะสำหรับผู้ที่เปิดยุทธใหม่หรือว่าเป็นสมาชิกใหม่ได้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเราก็ไปแอบดูสูตรสแกนสล็อตมานะคะ นี่บอกว่าเปอร์เซ็นต์การแตกของอ่าเกมโรม่านะคะ แตกดีมากนะ นั่นเองนะ เราก็เลยแบบมาลองเล่นดูนะ ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน นี่ combo สอง โอ้ทุกคน combo สามสวยมากอุ้ยทุกคนอย่าบอกนะว่า combo สี่ห้าโอ้โหทุกคน สิบ free spin โอ้โหทุกคน สวยมากนะคะ ดอกนี้ combo โอ้โห combo น่าจะหกครั้งเลยนะคะทุกคน ได้สิบ free spin ของเกมโรม่านี่คือสุดยอดนะ นี่ โอ้ย ตอนนี้อะเราเล่น free spin นั่นเองนะ อุ้ย combo นี้สวยมากทุกคนพันแปดโอ้โหเรียบร้อยค่ะ big win ไม่มาไม่ได้แล้วนะ big win โห win สามพันแล้วค่ะทุกคน โอ้โห นี่ยังแตกต่อเนื่องนั่นเองนะ มาอีก มาอีก อีก นี่ โอ้โห TikTok ก็บอกแจก iPhone สิบสอง Pro โอ้โห combo นี่องุ่นเกือบเปียกนะคะทุกคน ตอนนี้ค่ะเหลืออีกสี่ free spin สุดท้ายนะคะ แต่ win เราก็คือ สามพันสี่ นะคะทุกคน สามพัน กว่าแล้วนะ เหลืออีก โอ้โหค้างนิดหนึ่งโอ้เรียบร้อยนะคะ เราได้ไปที่ สามพันห้าร้อย พอดีเป๊ะเลยนะคะ โอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนี้นะโอเค แสดงว่าสูตรสแกนสล็อตใช้ได้จริงนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย